สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องเพ็ชรท่าแร่ชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้เพชรมีเรื่องราวประสบการณ์ของพระอาจารย์สุนทรกตปุญโญมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังทุกท่านนะครับ ท่านพระอาจารย์สุนทรกตปุญโญท่านได้จัดสร้างวัตถุมงคลหลายรุ่นนะครับ รุ่นที่เพชรจะมาเล่าให้ฟังวันนี้เป็นรุ่นแรกของพระอาจารย์สุนทรกตปุญโญซึ่งตอนนี้เพชรก็ไม่มีนะครับ ไม่ได้เปิดให้บูชานะครับ เพียงแต่แนะนำเรื่องราวประสบการณ์ที่เพชรได้ไปหาข้อมูลมาจากกลุ่มพระเครื่องพระอาจารย์สุนทรนะครับผม ถ้ากล่าวถึงเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์สุนทรกตปุญโญนะครับ ท่านจัดสร้างทั้งหมด 3,621 เหรียญนะครับ แบ่งเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาแดง 9 เหรียญ เนื้อเงิน 47 เหรียญ ลงยาน้ำเงิน 5 เหรียญ เนื้อทองแดง 2,561 เหรียญ และเนื้อปอกลูกปืน 999 เหรียญนะครับ สาเหตุที่จัดสร้างวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกนะครับ ก็ได้ข่าวมาว่ามีเซียนพระท่านหนึ่งนะครับ ได้ขึ้นไปกราบพระอาจารย์สุนทรที่วัด และได้ตะกรุดมาเป็นตะกรุดหนังกองนะครับผม ก็คือเซียนพระก็เลยคิดว่า ถ้าของดีจริงนี่ต้องทดสอบหรือทดลองได้ครับ ก็เลยอธิษฐานว่าถ้าเกิดปาฏิหาริย์ของ วัตถุมงคลพระอาจารย์สุนทรนะครับ จะขอจัดสร้างเหรียญรุ่นหนึ่งถวายพระอาจารย์สุนทรเลยทีเดียว ก็เลยลองเอาตะกรุดพระอาจารย์สุนทรนะครับ ไปลองทดสอบ ด้วยอาวุธปืนนะครับผม ปรากฏว่ามีปาฏิหาริย์ยิงปืนไม่แตกเลยครับ ก็เลยได้จัดสร้างเหรียญรุ่นแรกให้พระอาจารย์เลยครับผม ก็เลยได้ถวายพระอาจารย์ไปนะครับ ส่วนคลิปการทดลองนะครับ ก็มีอยู่ใน YouTube นี่แหละครับ ลองเสิร์ชหาดูนะครับผม นอกจากนั้นก็มีเรื่องราวปาฏิหาริย์นะครับ อย่างเช่นพี่ท่านนี้นะครับ นั่งเล่นไม่รู้เรื่องมีตะขาบมากัดขาด้วย สุดยอดเลยครับผม คือตะขาบก็น่าจะมีพิษนะฮะ ท่านก็แขวนเหรียญพระอาจารย์สุนทรรุ่นหนึ่งนะครับผมนี่ก็คือเป็นประสบการณ์เรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังมีประสบการณ์เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็มีขับรถมอเตอร์ไซค์เป็นอุบัติเหตุบ้างนะครับผม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอน้ำท่วมนะฮะ ลื่นล้มที่ตลาดก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับผม แทบไม่มีบาดแผลเลยครับ แคล้วคลาดนะครับผม แขวนวัตถุมงคลพระอาจารย์สุนทรด้วยนะครับ ก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็พี่ท่านนี้ก็ทำงานนะครับที่ตึกสูงนะฮะ มีหินตกมาครับ เป็นหินก้อนใหญ่นะฮะ ตกลงมาใส่นะฮะ แต่ว่ามีเศษตกลงมาก้อนเท่าฝ่ามือนะฮะ จากที่สูงนะฮะ ถ้าตกลงมาโดนหัวนี่ก็ต้องมีรอยแผลแล้วครับ แต่เรื่องราวปาฏิหาริย์ก็คือ หินตกมาฮะ ไม่ได้เข้าหัวนะฮะ แต่โดนบริเวณคอนะฮะ มีแค่รอยฟกช้ำเท่านั้นเองนะฮะ เรื่องประสบการณ์ โชคลาภก็มีนะครับผม ก็มีทั้งแคล้วคลาดโชคลาภเลยนะครับผม ท่านนี้ก็ถูกหวยลอตเตอรี่นะครับเมื่อปี 61 เนาะงวดวันที่ 16 นะครับโอ้โห ก็ยินดีกับพี่เขาด้วยนะครับแขวนวัตถุมงคลพระอาจารย์สุนทรครับมีแต่เรื่องราวดีๆเรื่องราวปาฏิหาริย์นะครับได้เงินได้โชคลาภนะฮะสิ้นปีแล้วก็มีคนถูกลอตเตอรี่ก็มีครับผม วัตถุมงคลพระอาจารย์สุนทรนี่ประสบการณ์พุทธคุณรอบด้านจริงๆเลยครับผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับแขวนไม้แหย่แย้หรือที่มีวัตถุมงคลพระอาจารย์สุนทรไว้ครับเก็บไว้ให้ดีนะครับแขวนขึ้นคอท่านอาจจะแคล้วคลาดแล้วก็ได้โชคลาภด้วยนะครับ และก็ยังมีเรื่องราวของพี่ท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นนักมวยนะครับผมก่อนขึ้นชก ท่านก็ขอบารมีพระอาจารย์สุนทรขอบารมีครูอาจารย์นะครับ ให้ช่วยเขาได้รับชัยชนะนะครับผม ก็ได้นำเหรียญนะครับของพระอาจารย์สุนทรนี่แหละเนื้อทองแดงนะฮะแขวนไว้ที่มงคลนะฮะแล้วก็พันไว้ด้วยนะครับก่อนขึ้นชกนะครับขออนุญาตพระอาจารย์สุนทรขอบารมีพระอาจารย์สุนทรให้ได้รับโชคลาภขอให้ได้รับชัยชนะอะไรประมาณนี้แหละครับท่านนี้ก็ขึ้นชกพอได้ขึ้นชกก็ได้รับชัยชนะเลยนะครับผมก็ยินดีกับพี่เขาด้วยนะครับผมชนะครับผมนำมาใช้ถูกทางนี่พี่เขาก็บอกครับ ร้อนแรงจริงๆครับเหรียญพระอาจารย์สุนทรให้โชคลาภให้ได้รับชัยชนะสมปรารถนาจริงๆครับผมนี่ใครที่อยากได้เหรียญผมไม่มีนะครับผมขอแค่เผยแพร่บารมีพระอาจารย์สุนทรเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังมีเรื่องโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมก็ถูกเลขถูกหวยเนาะพระอาจารย์สุนทรก็ได้สวดคาถาอะไร ทั้งแคล้วคลาดทั้งโชคลาภนะครับผมก็เคยถามพระอาจารย์สุนทรดูนะครับท่านก็บอกอยู่ว่าเก็บไว้ให้ดีเลยวัตถุมงคลที่พระอาจารย์สุนทรท่านปลุกเสกนะครับผม นี่มีประสบการณ์นะฮะเกี่ยวกับการทำงานนะมือบาดสังกะสีฮะ ไม่เข้านะครับผมแหมแคล้วคลาดราวกับปาฏิหาริย์นะฮะเหรียญรุ่นแรกนะครับผมก็มีครับวัตถุมงคลพระอาจารย์ทุกรุ่นมีประสบการณ์ทุกรุ่นจริงๆครับผมไว้วันหน้าเดี๋ยวผมจะเล่าประสบการณ์รุ่นอื่นให้ฟังอีกนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังและรับชมคลิปผมจนจบนะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับผมตอนนี้ก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับพระอาจารย์สุนทรกับตะปุญโญนะฮะเตรียมแจกที่วัดนะครับผมใครที่ขึ้นไปกราบพระอาจารย์สุนทรก็ ติดตามท้าวเวสสุวรรณได้เลยนะครับขอท่านเลยครับนำมาจากไม้แหย่แย้แล้วว่านต่างๆนะครับเป็นมงคลแน่นอนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกท่านสวัสดีครับ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ